ค่ะ พี่สาวมาอะไรคะ
มาไปหาคุณแม่
หายายทวดซื้ออะไรมาฝาก
ตา เอาอะไรมาให้เนาะเนาะ
ให้ทวดใส่ดู อันนี้ของยายทวด
เดี๋ยวให้ยายทวดใส่ตัวเล็กๆเหรอ
ไหนพี่ยอดใส่ดู
ว่าแม่นผู้บอกไงล่ะว่าคือเอาคือเอาเสียงขับเลยล่ะ
ลูกอ่ะอีแม่ไปใส่ลูก แม่ แม่
แม่ไปซื้อชุดแม่ไปซื้อชุดให้หนู
เหรอ
บอกยายทวดว่าพรุ่งนี้เราจะไปกรุงเทพค่ะ
หนูก็ไปกรุงเทพวันนี้
เอาไปหยังลูก
พรุ่งนี้ค่ะ
ไป
พรุ่งนี้
ไปงานค่ะ ลุงพาไป
ไป งาน
กี่วัน
วันอังคารก็มาค่ะ บอกยายกัน
แล้วเขาก็มาค่ะ
ซื้อขนมมาฝากด้วยนะ ขนมอะไรเนาะ
โอ้ยยายเชื่อน่ารัก
ยายถามที่ยายทวดจะกินอะไร ถามยายทวด กินอะไรคะ
คุณอะไรคะ
จะกินอะไรคะ
กินอะไรกินปลาหมึกย่างแก้วฟันไม่มีเจน
ตลาดก็ไม่มี
ไม่มีเหรอคะลูก
เอาอะไรสนะฮะเอาขนมเหรอขนมบอกขนมเยอะไหม
ตลาด เยอะ
เออ
เออ
ไปไปไปยายทวดไปแล้วค่ะ
เอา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 นี่สักวันหนึ่งเอาเอาเอาเด้อนาง
ไปเก็บเสื้อผ้าก่อนค่ะ
สวัสดีจ้า
เด้อสักวันจักบาทเอาเด้อนางเด้อย้อนแบบใดเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เอาบ๊ายบายก่อนไปแล้วค่ะ
ไม่
เดี๋ยวลูกไปค่ะบ๊ายบาย
ไม่นี่นะไม่เด้อว่าไปชง
บ๊ายบาย
ยายแอลเขาก็มาบ่ลูกยายแอลก็มาบ่ลูก
ให้เอาเข้ามาล่างว่าง
หนูกับโฟกัสใส่ตัวโฟกัสลูก
โฟกัสที่
เหมือนแม่เนาะโฟกัสคือแม่ครับบ่
อืมดื้อ
เกิด
บ่มันคือแม่บ่มา
อืม
คือแม่คะ